รถเคลือบเซรามิกดูแลยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีดูแลรถยนต์ที่เคลือบ Ceramic Coating โดยตรงเลยนะคะ เนื่องจากว่านะคะคุณลูกค้าที่เคลือบ Ceramic Coating ไป ก็มีปัญหาว่าผมจะดูแลรักษารถยนต์ยังไงหลังจากนี้นะคะ แก้มก็จะแนะนำเลยนะคะ วิธีที่ 1 เราก็ต้องล้างรถให้ถูกวิธีนะคะ ก็แยกอุปกรณ์ 1 2 3 4 นะคะ ไม่ใช้อุปกรณ์รวม เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดรอยขนแมวนะคะ แล้วก็ อีก step หนึ่งแก้มก็ไม่อยากให้คุณลูกค้าเข้าเครื่องอัตโนมัตินะคะ step ที่2เนี่ยเราก็ควรหาสเปรย์ detailer นะคะ ที่บำรุงรักษาเซรามิกโดยตรงเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ detailer นะคะที่ดูแลรถยนต์เนี่ยหลาย ๆ แบรนด์หรือตัวดีๆเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ก็มีนะคะ แต่ส่วนตัวแก้มเองนะคะ เลือกใช้แบรนด์อดัมนะคะ เป็น Graphene Detail Spray นะคะ ตัวนี้แก้มก็ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าแก้มก็ใช้ตัวเซรามิกกราฟีนของอดัมนะคะ ก็เลยอยากจะใช้ตระกูลเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีก็เลยอยากจะมาบอกต่อว่ามันดียังไงนะคะ แนะนำคุณลูกค้าที่กำลังมองหาว่าเราจะใช้ตัวไหนดี แก้มแนะนำตัวแบรนด์อดัมนะคะ Graphene Detail Spray นะคะ ตัวนี้เนี่ย วิธีที่การใช้เนี่ยเวลาที่คุณลูกค้าล้างรถเสร็จนะคะ เมื่อแต่ก่อนที่มันยังไม่ค่อยมีพวกนี้เท่าไหร่ เราจะใช้ผ้าหมาดและผ้าแห้ง แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้ผ้าหมาดแล้ว เหมือนเราอาจจะเช็ดรถไปพลางๆก่อน แล้วอาจจะมีคราบน้ำเล็กน้อยที่เราอาจจะเช็ดไม่ทัน เราใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดที่ body รถยนต์หรือผ้าก็ได้นะคะ ผ้าแห้งที่ มีความหนาสัก450 กรัมกำลังดีนะคะ แล้วก็เช็ด เวลาที่เราทำเนี่ยสัมผัสได้เลยนะคะว่ามันจะเช็ดง่ายมากและลื่นมาก และทำให้โทนสีรถเนี่ยมันดูเข้มขึ้น อันนี้สัมผัสได้จากตาเปล่าเลยนะคะ เหมือนครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกเลย ว่ามันเข้มขึ้น ค่ะ แก้มแนะนำตัว Graphene Detail Spray ตัวนี้นะคะ ว่ามันดีจริง คุณลูกค้าสามารถใช้เองได้แล้วก็ทำให้เราประหยัดเวลาไม่เมื่อยมากขึ้นนะคะ เหมือนตัวนี้ช่วยเราได้เยอะเลย และประสิทธิผลของเขา ฝุ่นไม่ค่อยเกาะ แล้วก็ดูเงาดูวาวขึ้นนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เราจะเจอกับคุณลูกค้า 6 เดือนเนี่ย เวลาที่เราอยากจะดูแลรถยนต์เราอาจจะใช้ car care ใกล้บ้านเราหรือเราล้างเอง พกตัวนี้ไปก็ว่าช่วยได้นะคะ วันนี้นะคะแก้มหวังว่าวิธีที่แก้มแนะนำคุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณลูกค้าที่เคลือบ Ceramic Coating นะคะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าแก้มมีเคล็ดลับหรือน้ำยาตัวไหนดีๆ ก็จะมาแนะนำอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะคะ ค่ะช่วงนี้แก้มก็ขอฝากโปรโมชั่นเคลือบ Ceramic Coating ด้วยนะคะ ราคา 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดแก้มได้หรือ inbox ทางเพจทางไลน์หน้าร้านนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอเลยค่ะ วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ